อ่าติดตัว สบาย อีหยังคือเฮ็ดแบบนั้นน่ะนะ
โซ่มันตก
โซ่มันตกแก่นั่นน่ะเนาะบ่
แกเอา
โอ้ยมันกระเพแล้วเฮ็ดไปนะ โอ้ ว้าโต แก่มาและวีใช่ละหัวเลยพี่น้องเอ้ย
ทำไรเลย
เอ้าน้ำ
สาวใบเฮ็ดแล้ว แก่ดึงมาแต่พูดพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ ขี่ไปโซ่ตกแก่มาแต่ทางพุ่นแหละ
โซ่มันตกประสาทขึ้นรู้ป่ะ
เออประสาทขึ้นโซ่มันตกเราอ่ะ
ไอ้เธอได้เอาลงมานี่
ทุกถิ่นคือรถห้าแถวรถไฟเท่าออกหน้ากับเสือเราจะปีนน่ะ
เออ
ไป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 รีบไปไปรีบไปก่อนจะคุยกับไอ้เธอ
อึ๊บ อืม
ชอบไม่ใช่ชื่อนั่นมาให้นะ
เพแล้วอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ฮะ
โอ้
ว่าอ้อแอกับจุ่มอ้ายได้จุ่มอ้ายมันคนอ้อแอไปไหนได้
เอาเข้าไปได้ไอ้
สิไปรีบอยู่บ่หรือว่าสิมานั่ง
ขาดเลยเด้ พี่น้องเอ้ย
อย่าเว้านะ
จะบึงอี
สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ
เอฟซี
มันซีให้พ่อค่อยมาแล้วน่ะ
เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะเบิดสุหม่องสู่บอน
ก็ยันพ่อค่อยไม่ได้กินข้าว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องไผน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องมาหาสาวใบบ่าวเทิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันซีให้ทั้งยิงให้ไอ้เทิดเบิ่งเธอว่ากันได้แก้วขาวแล้วต้อง ขาวสารเลือกตีแก้ว
พูด สาวใบเพิ่นเว้าแวะแวะอยู่ในเพิ่นจักเว้าอีสังพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีแก้ว ตามมา
โอ้ยมานี่เมื่อกี้นี่แกรถมาแต่พูดพี่น้องเอ้ยตัวตูดมา
แต่นี่แม่คนติดนะ
เฮ้ยประสาทขึ้นว่าซั่นโซ่มันตกว่าซั่น
นี่ของแม่
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาแต่เราสิเฮ็ดเอาเอาพี่น้องเอ้ยผู้เสื้อผ้าเราก็ได้ มาฟวดไว้อยู่พี่ ไป โอ้ทางเบาลิทางเบาเทิด
เนี่ย
สาวใบ
โอ้ว่ะ
เอาสบายดีสบายดี
ไอ้เทิด ไอ้เทิดบอกให้เบิ่งเลย
บ่ไหวแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
เบิ่งหยังน่ะบ่เทิด สบายดีบ่เทิด
อยากบอกไปว่าฉัน
เบิ่งหยังน่ะ
เบิ่งนี่แล้วนี่
ชอบเธอ ให้รู้ไว้นะเธอ
เบิ่งเครื่องของนี่บ่
อืม
คนติดยาก็มีหัวใจ
มีหัวใจ
ผู้ใดติดยาก็มีหัวใจ
แต่ความรักมันแบ่งสงสาร
นี่แล้วหัวใจที่มากอกมากอกอะไรสิทื่น
ให้เรานั้นมาไกล
ทางพันอยู่เอาดิไอ้โอ้แอ้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
คิดจะปีนดอกพา
กับคนนี่เนาะ
เมามาทำเมีย
แม่นแม่นแม่น แม่น
แล้วเอาแม่ยายทำเมีย เดี๋ยวไป แต่งี้ว่าไอ้บอกนะไปชื่อ นำมันกินฮัลโหลฮัลโหล อยู่ใช่นี่เลื่อนไปใบเด้อค่อยนะ
ลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายิง
แทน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 
หัวใจพี่ดวงนี้ยิงยอมให้เธอเป็นคนยุดครอง
แทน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 
ถึงเธอเคยเออ ผ่านมือผู้ชายเลย
อย่าเล่าเถอะอย่าเล่าเราห้องเพลง
ค่อยสิห้องค่อยสิห้องเพลงจดไหมอืม
อย่าเฮ็ดเรา เราจดเพลงเนี่ยน่ะอ่ะจดจดสบายห้องเพลงนะ เออ
<laughs>
จดเพลงนำจดเพลงนำ
ให้ตีค่อยอีก
บ่ตีบ่ตีเจ้าบ่ได้เฮ็ดผิดแล้วบ่ตี ถ้าเฮ็ดผิดน่ะจังอันนั้นเราจังตักเตือนเรา
มาเรียกอยู่พี่ติวะ
อ้าวเป็นเลขสามอีกแล้ว
เรียกไปกันแล้วนะ
แม่น่ะ จัดรถ จันแฮะ คือบ่ไทยนะ มาเรียงนี้
ลงรักเธอเขาแล้ว
เอาโอเคเพื่อนโอเคยินดีนะยินดีนะมือหน้าพอกัน
สวยค่ะดีใจ
เพิ่นบ่โทรบอกข่อยได้น่ะเพิ่นโทรหาแต่เจ้าแล้วพอ
ไม่ใช่วะ
ใช้เขียนเขียนเขียน
เขียนเป็นอยู่บ่ฮะ โอ้จบเจืออยู่ไหนคัน
ห้องเพลงน่ะจดไปนำเดี๋ยวนี้นะ
บ่
เป็นได้เราก็ได้ เก่งเก่งเก่ง เออแต่ เขียนเป็นเขียนเป็น จึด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  เต็มรูปดู วาดรูปเป็นบ่ เห็นรูปไหมเถิด
หลงรักเธอข่าวแล้วนะแม่ยอดอย่ายิง หัวใจพี่ดวงนี้ยิงยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยฟันมือผู้ชายและสตรีมือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้บนลับลักฟรี ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนเสพบลาย ให้เจ้าเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ พันละนา
หลงรักเธอเขาแล้วนะแม่ยอดยาย
เธอดาวแล้ว นะแม่ยอดอย่ายิง
ี
หัวใจพี่ดวงนี้ยิงยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายและสตรีมือสอง ส่งเกาะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
เอ้ย
โอ้ย
ห้องเพลงก็ม่วนอยู่ได้ห้องเพลงก็ได้
ค่อยไปปลูกไว้
อืมก็อันนั้นอยู่รู้จักจดเพลงจดหยังแต้มรูปแจ้งหยัง
ต้นยังนี่ ต้นยังนี่
บ่รู้คือกันได้ก็ได้ เป็นต้นหยัง
ต้นยังไง
เอามาแต่ไสซะ ไปเอาในไสมาน่ะ
ค่อยบอกบอก
อันนี้ไปเอาลักของเพิ่นบ่บ่ได้ลักบ่
บอก
โอเคใครอยู่แต่บ่ได้นั่น
ค่อยบ่ได้รัก
เพิ่นเอาให้ก็จั่งเอาต้องขอก่อนเด้อ ขอนำเพิ่นก่อนจั่งสิเอาหยัง
แล้วคำว่า
หลงรักเธอเราแล้วนะ
ดอกไม้แล้วนะแต่ว่ามันเบื่อเด้อ
เบื่อบ่
นั่น กินรถ ฉันบ่อยากยัง
มันเบื่อปะ
แม่น
เอ้ย
ไปบายไปบ่เอาน้ำมากินนะเอาตุ๊กไปหิ้วเอานะ เดี๋ยวมันห้าสิบพันนี่
ไอ้เทิด เป็นได้เมื่อคืนนี่
เอาเงินห้าสิบพัน
เป็นได้เมื่อคืนนี่โอ้ยมาทางนี้โอ้ยมาทางนี้
สิบพัน
เป็นได้เมื่อคืนนี่อาการเรานะ
เป็นจังไดคือเจ้าเห็นแหละ
เล่าผมดู
ลงแล้วคือเขาแล้วเนาะ
ลงรักเธอเขาแล้วนะไม่หยอดอย่ายิง
เออ พอตอนน้องจิเมื่อคือว่านั่นแท้สิดอก คือหุ่นอันนั้นกูนี้สิดอก
หัวใจพี่ดวงนี้ยิงยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ทั้งเธอเคยผ่านมือ
ไปบ่ไปเนาะใช่ก็ได้บาน
ผู้ชายและสตรี มือสอง
ใช่ก็ใช่ยากบาน
อย่าเราเบาลิเราบ่ไปก็อย่าเรา ใช่บ่ได้เด้
ใช่บ่ได้อีหลีนี่ อึ้งอีหลี แต่เก้าละย่องว่าเพิ่นดู อันนี้ได้เงินน่ะ
ไปได้แต่เก่า
เอ้า
เงินไผน่ะ
จะจะถาม
เงินรับจ้างบ่ อย่า
รับจ้างล้างถ้วยมือสอง
อย่ามาอ้อแออย่าอ้อแอเบิ่ง
รับจ้างล้างถ้วยโอ้
ไม่แซ่มาบ่แพทย์กินน้ำนี่
เก่งเก่ง
ไม่แซ่มากินอะไรน้ำคนเดี๋ยวเบิ่ง
อย่า
อันนั้นไม่ถ่ายไปเอาน้ำมากินเดียวกันไหนสิบพันนี่
เอาน้ำมากินจะเอาเงินให้สิพัน
สิบพันไปซื้อน้ำนี่
บอ ต้องเศร้าพันซื้อน้ำพร้อม
ความคาน ด้านไม่แช่ข่อยแล้วฉันในเทิดเนี่ยว่าเราจัดการ
ไม่แห่ไม่ใช่จะโอ้ย
ไอ้เทิดเนี่ยเราบ่เอาไม่แช่ได้
อย่าว่านะจะมากันไล่ตีคืนนะนี่ใจยัน
นี่จะตีพอแพทย์นี่
บอก
เอ้ยเว้าหยอกกัน
เออ
<laughs> นี่ วงยอดยอดวง กีดาวเพชรหนูห่วงไพ่แลบกีดาวเพชรหนูห่วง
อ้ายพี่น้องเนาะไอ้เธอบ่จักความเฮ็ดแล้วตอนนี้
ลูกกับหา ลูกกีดาวเพชรบ่แม่นกีดาวเด้อกีดาวเพชรหนูห่วง <laughs> คอยไม่ได้เป็นคอยน่ะถ้าคอยไม่ได้ไปตอนปลงศพกีดาวเพชรหนูห่วงคอยเบิ่งแต่ในภาพคลิปซื่อๆคอยไม่ได้ไป หากเห็นแต่เมียเมียกีดาวเพชรนั่นร้องไห้ หาพ่อมัน พ่อมันตาสวงกับ หยังแหละดังนะ
หนุ่มผู้ไทยบ่
เว้ยแล้วก็แข่งกันแบบนี้นะแล้วก็ฆ่ากันแบบนี้นะผู้ใดลองเสียงดีๆดังๆแล้วฆ่าเราให้เราตายเอ้ย
วงดนตรี วงดนตรีชื่อดังเด้นะ
เอาว่านไปฆ่าเราที่ว่าคอยเอาทันตอนนั้น
ผู้ใด
ว่านที่ใดสิฆ่าคน
นั่น
ผู้ใดสิฆ่ากัน
เป็นว่านก็ต้มกินแล้ววะต้มกินดีเหนียวยัด
หือ คันว่าคอยท่านมือนั่นนะกีดาวเพชรนะคงสิบ่ตายอยู่จ้าแล้วผู้เฮ็ดระยานแล้วกีดาวเพชรสิไปเอา
สลัดแท้เนาะ มามาถ่ายตู้ออก
ลาวว่าไปหน้าเขาว่าข้าว่าหลบหลังอย่ายอกเขานะ
มาถ่ายตู้ออก มาถ่ายน้ำมูนี่นะเจ้านะ นี่เรื่อง ลอง
เอ้ยบันนี้เราตายบันนี้ให้เราไปเป็นลูกคอยเด้อ
อ้าย
ให้เราเรายังมาทำได้เกิดนะให้เราไปเกิดเป็นลูกคอยเด้อ
พรพร พรพรพร
เกิดเป็นลูกที่สอง เอามาเฮ้ยกาแฟนะเฮ้ย
จะดูดยาอีกแล้วบ่
หรือว่ากันนี่นะเป็นกีดาวเพชรนะเว้ยบอแม่นบักคูนวดลายนี่
ไปใช้บัดนี้
จะขึ้นเทิงบ่
เงินจะว่าเท่าได้เนาะขอให้เนาะเราดังเนาะ
สิบพัน
บ่แม่น
สิบพันเท่านั้นแหละเจ้า
อันนั้นเงินติดลองเพลงสิบพัน
เจ้าดังกันยังได้สิบพัน ได้หลายแท้ พังเลยบ่
ไม่ใช่เอ้ยดิใช้กระไฟเขาดิ โอ๊ยจะยอกขนาดค่อยสิไปเลย
อย่าว่าอย่าว่าคอยไม่ได้หยอกเจ้า คอยไม่ได้เป็นคนอ้อแอ
ค่อยสิไปค่อยสิไปหาหาเลาะลิ้นนี่
อย่ามาอ้อแอ
ให้ไหมข้ามบ่
ไม่ใช่ตรงน้ำเฮา
ไปไปไปต่อยแมงคามไปไป
เอามาเงินมา
ตู้ละห้าร้อย
เอามาสิบห้าพัน
เฮ็ดยังอ่ะ
อ้าวก็ค่อยค่าแบกน้ำมาดิ
ค่าแบ่งน้ำนะห้าพันบ่
ห้าพัน
อ่า
ราคาค่าไปซื้อนะสิบพัน
มามา กับไพ่นั่น ก็แบ่งน้ำห้าพันบ้าบ่ น้ำก็สิบพันแล้วเนาะ อืม โอ้ย ให้เราไปซื้อน้ำมากินบ่แผ่นมาโฮมเงินกันบ่แผ่นให้เราจ้างเราห้าพันน่ะเราบ่ซื้ออย่างดอกห้าพันนะ
คอยนะคอยซื้อขนม
เออซื้อขนม
ห้าพันเออคอยซื้อยาเพชรทองกันมีเออคอยซื้อยาจะนี่ให้พวกคอยได้ด้อ
มาโฮมกันบ่แผ่น
สิบห้าพันเด้อได้อยู่บ่น้ำน่ะ
คันบ่ได้ข่อยก็ซื้อกินหมดแล้วก็เมื่อแต่กระตุกเปล่าเฮ้ย
นั่นดิ แล้วสิซื้ออยู่บ่ล่ะเบาลิ
บ่บ่ได้อยู่ดอก
ฮะ
ไปซื้ออยู่ไสเฮ้ยน้ำเพื่อนบ่เป็นนะข่อยเคยซื้อนะ
แต่คนนี้
บอกข่อยบ่ไปเฮือนนางหน่อยนะเฮ้ย ขี้เดียจ
อ่า แปดคนนี้แปด
ข่อยสิไปซื้อเฮือนบักเบน วาวเก่ากู ขนาดบักเบนมันน้อยๆมันยังสิทาน
เออเอา
แปด
อาสาเอามันว่าถ้ามันใหญ่แล้วมันสิเอา
เท่าไหร่นะเจ้า
เจ้ามีแปดมันมีสิบอันมี
กู สุกอยไปหาหน่อไม้นำกัน
เจ็ด เป็นสิบห้า เออ
เอาบาทนี่สิบห้านี่
ค่าจ้างห้าพัน
จากหาพัน
ฮะ
ค่าจ้างห้าพันชื่อน้ำ
หาบวกหาเป็นสิบได้ยายจะหนีเลย
ได้ยาจนนี่จังได้นะ
อ้าว
จะมีจะมีตื้มบ่ตื้มชื่อยาแบบนี้
บ่มีตื้อไปอย่างสามพันได้ยายจะหนีสองหนึ่ง
โอ้เราหูจักเบิด
แล้วให้พวกคอยไปแบกมันนี่
มาตื้มพอแว่นสามพันนะตื้มพันสองพันก็ได้นะ ให้เราดาว ดาวรับผิดชอบใจ
ดาวเอาดาวรถยังดาวใดแต่ดาวร่างกายดาวบ่ได้เด้อ
เอาเอาเอา ตื้มใช่คอยเห็นอยู่เงินตั้งเจ้าห้าพัน
บอกเงินคอยคอยเอาไว้เงินพัวคอยบอกคอยบ่ซื้อ
เงินนำลาวมีอยู่
เอออย่าอย่าแล้วทำ
เงินพัวคอยเอาให้
อย่าแล้วซะนะเจ้าบ่ไป
มาคอยสิไปซื้อแต่น้ำ
อ่า
อ่าซื้อน้ำ
น้ำมันไม่ได้กินได้น้ำ
โอ
เจ้าแล้วจะกิน
้
คอยไปซื้อเพื่อนบอกเป็นเงินนี่เงินหมดอายุ
ซื้อน้ำนี่ก็ถ้าเจ้าหันแหละกินกะแต่อ้ายก็มานี่อยู่
ก็เลือกเอาแต่ได้เงินหมดอายุคอยก็ซื้อ
ฝนก็ตกนะ
กระทุกหนาวกระทุกเด้อเทศที่พี่น้องเนาะจังไดก็จะดีไม่แห้งเด้อพี่น้องติดตามกับไอ้เทิดเนาะ
ก็อ่านเบิ่งประชาธิปไตยประชาชนลาว
อ่าไปซื้อไปได้บ่
อืม ประชาธิปไตยประชาชนลาว
โอ้ยให้ไปเอาน้ำมากินให้ได้ย้อนดูเด้บาทดิ โอ้ ค่อยกินเหล้าไม่แช่มาไว้แบบนี้นะ ฮัลโหลฟังก่อน
คาตีไอ้เธอได้เล่าขี้ข้าน
บ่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 
ไปเด้อเราบ่ตี
ไอ้เธอแล้วดูกว่าเจ้าอีก
ไปซื้อน้ำกันนะ
ไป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 แล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ใครแน่อยู่ใครเห็นแน่
ว่าสิได้อยู่บ่ล่ะ
มันบ่รุนแรงนะใครแน่
เฮ้ย
เนาะพอน้องแพท
แม่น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  บ่รุนแรงปานใด <coughs>
มันบ่ไข่นะโอ้
บ่ใครบ่เถิด
เว้านะ
ลูกแห้งแล้วบ่เด่น
อืม
สิเฮ็ดจะได้ซะได้เราบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
เอาไปพาบ่
ไปพาก
เอาไปพาก โอ้ สิอยู่ได้อยู่บ่เจ้าผู้เดียว
ได้
กินฮอดเอาได้
บ่บ่บ่
เราออกมาจากอยู่นำกันเนาะ
อืม
อย่าแต่เธอ
เราบ่ได้ทำลายผู้ใด เราบ่ได้ตีผู้ใดไปตีผู้นั้นผู้นี้หยังวะ
บ่ตีก็มันก็จิบหายของตัวเองเครื่องของบ่ได้ยัง
เราก็จะบ่ดีเลยที่บ่ตีกันเนาะ
อืม
ดีบ่ดีไปเห็นหมู่ทื่นเหล้า
ยาน่ะเราเบิดแล้วบ่ไอ้เถิด ยาฮะแล้วกินอยู่บ่แหละ
ยัง
แต่เราไปจัดตอนนั้นแหละมันเบิดฤทธิ์เลยเนาะ
มันขึ้น แต่กี้ว่าดีขึ้นเลยกินยาเบาลิซื้อมานะแต่ข้ากลับมานี่ คือว่าคืออันนั้นเลย มันไปไปเลยนะ
เราพูดหมดจัก
อืมยานั่นได้กินกูมื้อเนาะ แม่นอยู่บ่ไอ้เถิด
ขอยว่าแล้วเสื่องไว้
กิน เบิ่งเบิ่งดูยาฮะกินแบบใดเจ้าให้กินฮะ
ไม่ถึง
เอาเอามามาให้เบิ่งใหม่ดูฮะ
กินมื้อละเม็ด
กินมื้อละเม็ดเออมียาแบบใดแน่ มันมันบ่นะมาจากเบาลิ กินมื้อละเม็ดแต่ก่อนนะกินสามเวลา
สอง
สองเวลา
ท่านหมอเพิ่นให้ลดลงเด้
โยกินมื้อละเม็ดคือบ่อันนั้นสิดอก
กินมื้อละเม็ดน่ะมันหลายเม็ดให้ได้มื้อละเม็ดน่ะคนเดียว
โอ
มันห้ลายยาเนาะ
หลายอย่าง
อย่างละเม็ด
เบิ่งฮะยา
พอแพทย์จะไปถ่ายเอาข้างร้านถ่ายเอารูปน่ะได้อยุยา
อืม
มันเป็นทางการแพทย์นะเขาบ่ได้นั่นได้
ติดเนาะ
ทางการแพทย์นี่
เอ อพี่น้องเอ้ย
YouTube สิบ่นั่นปานใดพี่น้องเพราะว่ามัน บ่คือเขาถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป ก็อยากฮู้ยา
อืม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 กินชั่วมื้อ เจ้าบ่เป็นคนให้เรากิน เก็บเชื่องไว้ได้เธอนั้นยันเราไปถิ่มไปยัง
ห้อยไว้เด้อห้อยไว้
ห้อยไว้เชื่องไว้อย่าฮอดยามเจ้าให้กิน
ขออนุญาตเราเอาใส่ผงแก้วเลยบ้วนถิ่มมาสิ
แม่นยันบ่กินได้ยันหันไปแล้วเราทมถิ่มแล้วบ้วนถิ่มนะ
เราหู้คนหู้
เอาโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจะไดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องเนาะและทีมงาน ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ